Mercedes-Benz สองสองศูนย์ ดี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ สี่ร้อย แรงบิดนิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันแค่ไหน ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลลิตรเท่านั้นค่ะ
เฟียสอยู่ไหนอ่ะเอารองเท้ามาให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันต้องถ่ายคลิปยาวอีก
คันนี้เราเปิดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ป้ายแดงออกห้างมาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคะ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
เอ้า
บาทค่ะ ถูกและประหยัดมาก มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมและโลโก้เบนซ์ใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี High Performance มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า ไฟท้ายรุ่นใหม่ แอล อี ดี พร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง หก จุด อย่างที่บอกไปนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนดูแลง่ายไม่จุกจิกค่ะ ไมล์คันนี้อยู่แค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรค่ะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า เครื่องยนต์ดีเซลล้วน และราคาของเราอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลล้วนไปค่ะ ครบจบที่คันนี้เลยค่ะ